เอาล่ะกั๊ปป๋มกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องดาบวิญญาณราชันเหมือนเดิมนะครับผมและก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับ หลังจากที่พระเอกได้กลายเป็นศิษย์อันดับหนึ่งของสำนักจิวเซียวนะครับซึ่งพระเอกก็ได้คิดในใจว่าข้าไม่รู้เลยว่าการทดสอบในรอบต่อไปมันจะเป็นแบบไหนและตอนนี้จิตวิญญาณการต่อสู้ของข้าเองก็ยังไม่ฟื้นกลับมาโดยสมบูรณ์เพราะฉะนั้นข้าก็เลยเหนื่อยง่ายและข้าก็คิดว่าคงจะต้องพักสักหน่อยซึ่งต่อมานะครับผมปูซานก็ได้มาบอกกับพระเอกว่าตอนนี้เจ้าได้เลื่อนตำแหน่งเป็นศิษย์หัวกะทิแล้วและเจ้าก็สามารถมีผู้ติดตามได้ถึง100คนส่วนข้าเองก็อยากมีแบบเจ้าบ้างเพราะว่าข้าก็อยากเป็นคนดังซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับผมก็เลยได้บอกว่าข้าต้องการมีผู้ติดตามไม่กี่คนเพราะการมีมากไปมันก็วุ่นวายเปล่าๆและปูซานจึงได้บอกนะครับผมว่าข้าจะเป็นผู้ติดตามของเจ้าไปตลอดกาลเลยและข้าจะยอมตายเพื่อเจ้าขอแค่ได้อยู่ติดตามเจ้าไปตลอดก็พอซึ่งปูซานเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเพิ่งมาเป็นเพื่อนกับพระเอกได้ไม่นานแต่ทว่าเขาก็เคารพพระเอกและเชื่อใจพระเอกเป็นอย่างมากซึ่งต่อมาปูซานก็ได้ถามกับพระเอกไปนะครับว่าตอนนี้ข้าได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกทีมจักรพรรดิคืนชีพแบบนั้นใช่หรือไม่ซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับผมจึงได้บอกว่าถูกต้องแล้วและข้าก็รู้ด้วยว่าเจ้าอยากนำผู้ติดตามของเจ้ามาเข้าร่วมทีมของข้าด้วยและข้าก็จะอนุญาตให้เจ้าสามารถนำคนมาเข้าร่วมทีมได้ถึง2คนด้วยกันซึ่งปูซานเนี่ยนะครับก็ดีใจมากๆที่พระเอกพูดแบบนั้นซึ่งพระเอกก็ได้ทำการมอบหมายงานให้ปูซานเนี่ยนะครับเป็นคนช่วยดูแลคนในทีมซึ่งปูซานตอนแรกนะครับก็กังวลว่าเขานั้นก็จะไม่สามารถปกป้องคนอื่นได้แต่ทว่าพระเอกจึงได้บอกว่าข้าก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะมอบให้เจ้าซึ่งมันก็คือลูกปัดนาคาซึ่งมันก็จะทำให้เจ้าสามารถปกปิดพลังของตนเองได้และแม้แต่ผู้ที่เป็นจักรพรรดิก็ยังยากที่จะตรวจสอบพลังของผู้ถือครองซึ่งนั่นก็หมายความว่าเจ้าก็จะปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงหากมีสิ่งนี้อยู่และพระเอกก็ได้บอกว่าข้าเคยพูดถึงเรื่องอาวุธไปแล้วว่าเจ้าควรที่จะมีอาวุธที่ดียิ่งขึ้นให้เหมาะสมกับการอยู่ทีมของข้าและมันก็จะต้องเป็นอาวุธพิเศษที่เหมาะกับเจ้าด้วยและ 1,000 ปีมานี้ก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าอาวุธที่เหมาะกับมนุษย์มากที่สุดมันก็คือดาบและเจ้าไม่ต้องห่วงเพราะข้าก็สามารถสอนวิชาดาบต่างๆให้กับเจ้าได้ด้วยถึงแม้ว่าเจ้าจะฝึกวิชาดาบมาตั้งแต่เด็กก็ตามแต่ทว่าข้าก็ไม่มั่นใจว่าเจ้าจะรู้ถึงความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ในกายเจ้าหรือไม่ซึ่งปูซานเนี่ยก็เลยได้บอกนะครับว่าพลังของข้า มันก็คือความเร็ว ซึ่งพระเอกนะครับจึงได้ตอบว่าถูกต้องแล้ว ความเร็วของเจ้าจะทำให้ศัตรูต้องมึนงงและหวาดกลัว แต่ทว่าเมื่อถึงคราวที่ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ มันก็มีเพียงทักษะการต่อสู้ที่สำคัญกว่าความเร็ว และความแข็งแกร่งของเจ้าในตอนนี้มันก็ยังไม่มากพอ และถึงแม้ว่าเจ้าจะมีอาวุธดีแค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่มีประโยชน์ ซึ่งพระเอกนะครับผมก็ได้ทำการเลือกอาวุธให้กับปู้ซาน แล้วก็ได้บอกว่าอาวุธที่เหมาะกับเจ้า มันก็น่าจะเป็นการใช้ธนูมากกว่า และถึงจะน่าเสียดายที่เจ้าฝึกดาบมาตลอดทั้งชีวิต แต่การที่จะเป็นราชาจักรพรรดิได้ เจ้านั้นก็จำเป็นจะต้องเลือกอาวุธให้เหมาะสมกับพลัง และเจ้าจงจำไว้ด้วยว่าชีวิต 1,000 ปีในการเป็นจักรพรรดิมันก็คุ้มค่ามากกว่า 19 ปีที่เจ้าฝึกฝนวิชาดาบ ซึ่งปูซานเนี่ยก็ได้บอกว่าจะยอมทำตามที่พระเอกบอกนะครับ และพระเอกก็บอกว่าการกำหนดทิศทางที่จะเดินไปข้างหน้า มันก็สำคัญยิ่งไปกว่าการทำงานหนักซะอีก ซึ่งต่อมาพระเอกก็ได้มาพบกับผู้คุมสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ทำการพาเหล่าลูกศิษย์มาพบกับปรมาจารย์ ซึ่งอาจารย์ก็ได้พูดว่าจากการสอบในรอบที่แล้ว ผลก็ปรากฏว่ามีนักเรียนได้ตายไปเป็นจำนวนถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว และพวกเจ้าที่สามารถสอบเข้ามาถึงรอบนี้ได้พอสามารถกำจัดปีศาจได้ครบ100ตนก็จะไม่สามารถกลับหลังหันได้อีกต่อไปแล้ว และมีแต่จะต้องสู้เพื่อสำนักแห่งนี้ และจากนั้นพวกเจ้าก็จะได้รับชื่อเสียงและเงินทองต่างๆมากมาย และไม่ต้องห่วงเพราะศิษย์ที่ได้ตายไปทางสำนักก็มีเงินทดแทนให้กับครอบครัวพวกเขาเป็นจำนวนมหาศาล และในที่แห่งนี้มันก็มีเพียงคนเดียวที่สามารถสังหารปีศาจได้ถึง 1,000 คน ซึ่งนั่นก็คือซูชิงหยุน และถึงแม้ว่าพวกเจ้าทุกคนก็จะสอบผ่านเข้ามาได้เหมือนกัน แต่ทว่าพวกเจ้าก็จำเป็นจะต้องให้ความเคารพต่อซูชิงหยุนด้วย ซึ่งมันนะครับก็มีศิษย์บางส่วนที่ได้บอกว่าพระเอกจะต้องขี้โกงในการสอบแน่ๆ และบางทีเจ้าหมอนี่ก็คงจะลอบเข้าไปขโมยวิญญาณปีศาจในช่วงที่เกิดการชุลมุนขึ้น เพราะไม่มีทางที่เด็กใหม่จะสามารถกำจัดปีศาจได้ถึง 1,000 ตนภายในเวลาแค่ 7 วัน ซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ตอบอะไร แล้วก็ได้เดินหนีมา ซึ่งพวกศิษย์บางคนก็ได้หัวเราะเยาะนะครับ แล้วก็ได้บอกว่าพวกเจ้าเห็นไหมล่ะว่าเจ้าหมอนี่ไม่ได้โต้เถียงใดๆงั้นก็แสดงว่าสิ่งที่พวกเราพูดมามันก็เป็นความจริง ซึ่งพระเอกนะครับจึงได้บอกว่าดูเหมือนพวกเจ้าจะมีฝีมือมากทีเดียว แต่ทว่ามันก็ไม่ใช่ฝีมือในการต่อสู้ แต่เป็นฝีมือในการใส่ร้ายผู้อื่น ซึ่งในขณะที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับกำลังจะต่อสู้กัน ปรมาจารย์ก็ได้บอกว่าของสิ่งนี้ มันคือประกาศจับที่ข้าได้มาจากค่ายปีศาจซึ่งมันก็คือตัวบ่งบอกว่าซูชิงหยุนสามารถทะลวงค่ายปีศาจและสังหารพวกมันได้ครบ 1,000 ตัวโดยมือของเขาเองและพระเอกก็ได้บอกว่าจึงอยู่ที่ข้าสามารถสังหารพวกมันได้ 1,000 ตัวแต่มันก็ไม่ใช่เพราะตัวข้าเพียงคนเดียวแต่ก็เป็นเพราะว่าข้ามีสหายที่ไว้ใจได้อยู่ด้วยและเขาก็ได้ช่วยข้านำทางไปยังที่ต่างๆและนั่นจึงทำให้ข้าสามารถกำจัดปีศาจได้อย่างง่ายดายและหากร่วมมือกันพวกเราก็จะสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ภายในสำนักแห่งนี้เพราะแน่นอนว่าพวกปีศาจมันก็แข็งแกร่งมากและหากพวกเรารวมกลุ่มกันแล้วก็เราก็จะสามารถสร้างความแตกต่างได้และความสามารถของทุกคนนั้นมันก็มีขีดจำกัดด้วยและทีมที่แข็งแกร่งก็จะไม่มีวันถูกโค่นล้มลงได้ซึ่งจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ได้มีศิษย์บางส่วนมาขอเข้าร่วมทีมกับพระเอกซึ่งพระเอกก็ได้คิดในใจนะครับว่าในที่สุดข้าก็สามารถเข้าร่วมสำนักจิวเซลได้แล้วแต่ทว่ามันก็ยังคงไร้วี่แววและไร้เบาะแสของหลิวเซียงอยู่แต่ไม่ว่าจะยังไงข้าก็จะตามหาเจ้าให้เจอให้จงได้หลิวเซียงซึ่งฉากต่อมาเนี่ยนะครับฉากก็จะตัดมาที่เทพธิดาองค์หนึ่งซึ่งกำลังเฝ้าดูพระเอกอยู่นั่นเองซึ่งเทพธิดาก็ได้บอกว่าซูชิงหยุนชายผู้นี้ก็คือคนที่สามารถข้ามมิติแห่งช่วงเวลาได้ซึ่งมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถทำได้แต่ทว่าระดับพลังของเขามันก็ยังต่ำเกินไปและก็อยู่ในขั้นคนธรรมดาเท่านั้นซึ่งแม้แต่เทพธิดานะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าพระเอกนั้นก็คืออดีตราชาจักรพรรดิซึ่งต่อมาฉากนะครับก็จะตัดมาที่หลิวเซียงนั่นเองซึ่งก็กำลังถูกลุมโดยพวกปีศาจอยู่ซึ่งปีศาจเนี่ยนะครับมันก็ได้พูดว่าแม่นางผู้นี้มีระดับพลังอยู่ที่นิพพานขั้น6แต่กล้าบุกมาที่นี่ดูท่าว่านางก็คงจะไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปแล้วและพวกปีศาจมันก็ได้บอกว่าจะกินมื้อนี้ให้อร่อยและหลิวเซียงจึงได้บอกพวกมันนะครับว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเจ้ามีพลังแค่ไหนต่างหากซึ่งทันใดนั้นหลิวเซียงนะครับก็ได้ทำการระเบิดพลังน้ำแข็งเพื่อเข้าโจมตีพวกปีศาจนั่นเอง แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยเรื่องดาบวิญญาณราชันในคลิปนี้และหากทุกคนนะครับชื่นชอบคลิปนี้ก็สามารถไลค์แชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม